มาดูคู่นี้ครับ ชิงกันฉกชิงกันออกครับ ใครจะถึงก่อนกันเท่านั้นแหละครับแรกแรกนี่ตั้งใจแดงเดินก่อนครับมีแข้งขวาไม่โดนไปน้ำเงินศอกมาก็ไม่ดียังไม่ได้ครับอย่างที่บอกครับชิงกันฉกชิงกันออกใครจะโดนก่อนกันครับงูพิษทั้งคู่ครับคู่นี้ เพชรนายาโหน่งบางทรายฝ่ายแดงเจอกับทางเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัย โอ้โห เซไปเลย เอาครับ รักใครชอบใครเชียร์ใครครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับนี่คือยกที่สามนะครับ เรทของคู่นี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแรกๆเนี่ยเรทเสมอนะแต่นี่ยกที่สาม ยกสามมาราคาน้ำเงินพอสมควรครับ น้ำเงินห้าหนึ่งครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าแดงจะแก้ยังไงครับ น้ำเงินดูว่าจะมาแข็งแรงล็อกลัดฟัดได้แล้วแดงต้องแก้เกมนะครับเนื่องด้วยรูปร่างชกที่สั้นกว่า แดงเดินครับ เดินมาโดนถีบขวาไปยังไม่โดนยังไม่ถึง ตีเข่าไปล็อกกดคอ โอเคครับกรรมการกดก็แยก น้ำเงินนี่มานิ่งๆเลยครับมีศอกนำไปก่อนศอกหน้าวางแข้งขวาแดงเบียดตีซ้ายเอาครับ ค่อยๆเลาะเข้ามาครับราคานำก่อนเฉยๆนะครับ เกมยังไม่ได้ขาดอะไรมากมายขนาดนั้น โอ้ยนี่ครับจังหวะดักครับ แกดักได้แม่นกว่าครับนะครับสองแข้งขวามีศอกเสริมไปอีกเสียบเข่าขวาขึ้นแดง ดูจะออกได้เน้นออกได้เนื้อกว่าครับ แกยังไงครับ น้ำเงินนี่มั่นใจเกินร้อยไปแล้ว ศอกมาไหมตีขวาครับโอ้โห ออกเน้นๆครับ ค่อยๆเล่นครับนี่ครับตีขวาครับ กับการกดแยก แดงนี่ถ้าจะไปปั้มวงในดูถ้าจะแย่แล้วครับต้องต่อยหมัดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าน้องคิดยังไงนะครับ แกเลือกที่จะเดินเข้าไปปล้ำวงในครับ เตะซ้ายครับ ล็อกมาตีไป ถอยหลังมาโอ้โห
หมดยกที่สาม
ก็เกือบไปครับ คือแดงเนี่ยเกือบจะเกือบจะเกือบจะแพ้น็อกไปแล้ว
ตามกันต่อครับยกที่สี่ครับคู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
เพราะน้ำเงินนี่หนักเหลือเกิน
เพชรนายาน้ำเงินเพชรเจ้าพระยาครับ ตามเป็นยกที่สี่กันต่อครับ
ก็ต้องดูครับว่าจะแก้ยังไงดีครับแต่ว่าเกมอย่างเงี้ยผมมองว่าน้ำเงินได้ทั้งวงนอกแล้วก็ได้ถึงลูกแข็งแรงด้วยเลย ดูครับ ถ้าช้าแบบนี้ก็น่าจะไม่ทันแล้วครับ ต่อปล่อยปล่อยครับแบบนี้ไม่น่าไหวไม่น่าทันแล้ว
ยกที่สี่ราคาอยู่น้ำเงินวันสิบหนึ่ง
ผมว่ามากกว่าสิบหนึ่งแล้วพี่เกนะฮะราคาแบบนี้ ก็ลุ้นนับน็อกอย่างเดียว
ติดตามไปดีแล้ว
ก็ลุ้นนับน็อกอย่างเดียวครับ
ไม่เดินบูสู้แต่ขาต่อยหมัดดีกว่า
นี่ครับหมัดซ้ายมาครับเอาครับได้ลุ้นนับน็อกครับ
ขวางหน้าก็ไม่ได้
แต่ว่าแกล็อกไม่เข้านะครับ
ล็อกไม่ได้แขน เดินมาที
โอ้โหหมัดมาแล้วครับ
ล้างแล้ว ผมต้องลงต่อแทง เดินช้าก็เยอะ
ช้าแล้วครับแดงช้าแล้วนะครับ สำคัญคือน้ำเงินนี่ยังไม่ได้รับอะไรเลยครับ คือใส่หนักๆอย่างเดียวครับช่วงนี้ เตะครับนี่ครับแข้งขวาครับดูครับมีศอกเสริมอีกครับแล้วแดงจะไปจับทำไมนะครับโอ้โห ไม่ทันละไม่ทันละ
ยกที่สี่
นับน็อกอย่างเดียวครับ
รอยกห้าให้หมด ฟ้า มัดอย่างเดียว
หมดยกที่สี่
เข้าไปกระโดดเตะ มึงได้เตะขาต่อย
ตามมาต่อครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรครับแดงเพชรนายาน้ำเงินเพชรเจ้าพระยาครับตามเกมกันต่อครับในยกที่ห้าครับยกสุดท้ายครับ
จะไปกอดทำไม
ยกห้าเปิดมานี่ก็เหมือนแกยอมนะครับนะฮะยอมแล้วครับยอมแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
มึงจะโดน
มวยยอมแล้วนะครับ
ก็หมดยกสุดท้ายครับกรรมการรวบรวมคะแนนและก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ คู่เอกศึกมวยไทยพันธมิตรครับ กรรมการรวบรวมคะแนนครับเก็บคะแนนใบสุดท้ายครับ แล้วก็หามทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันเหน่งครับเอาชนะคะแนนทางด้านของเพชรนายา